ศาสตร์นี้มีขึ้นมาได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่ามีขึ้นมาจากการทำบุญ
ครับ
นะคะ จากการสั่งสมบุญแล้วมีการเขาเรียกว่าตามรอยปาฏิหาริย์พญานาค
เนื่องจากในปีนี้เป็นปีที่วิกฤตฝืดเคืองทุกด้าน รวมถึงหลายท่านที่เป็นปีชง อาจารย์รัตนมณีจะขอแนะนำชี้ทางให้ทุกท่าน สามารถฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการในทุกๆด้านที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจ การเงิน การงาน การเรียน ความรัก สุขภาพ อับโชค ทำอะไรไม่ขึ้น ในปีนี้อาจารย์รัตนมณีขอแนะนำสิ่งมงคลที่ควรมีไว้บูชาทุกท่าน สามารถบูชาได้ทุกดวงชะตา โดยไม่ต้องดูวันเดือนปีเกิด นั่นก็คือ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งมาแรง เป็นสิ่งที่ลูกหลานพญานาคทุกท่านควรมีไว้บูชา สิ่งแรกคือ เหรียญปู่ศรีสุทโธศรีปทุมมา รุ่นเปิดขุมทรัพย์นาคราช ด้านหลังจะมีเพชรนาคา และพร้อมแถมมณีนาคราชกับเลขมงคลทุกเหรียญ พร้อมการันตีด้วยประสบการณ์จริงมากมาย
ใช่ค่ะพอดี
คือหลังจากที่ได้ได้เหรียญปู่มาเนี่ยคือถูกเลย
ค่ะ
อื
อืม
ม
เมื่อก่อนก็นานๆทีค่ะ
เออ เมื่อก่อนนานๆที แต่ตั้งแต่ที่ได้เหรียญปู่ไปนี่รับโชคเลย
อันดับที่สอง อันดับที่สอง คือนาคบาศเพชรนาคา และพญานาคกินหาง มีกินมีใช้ไม่รู้จบ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายคุณไสยต่างๆ และยังเน้นการทำมาหากินเงินทอง เข้าดีทุกทางไม่มีฝืด อันดับที่สาม อันดับที่สาม จากนารายณ์เพชรนาคา เป็นอาวุธของพระนารายณ์ที่ประทานให้ช่วยขจัดปัดเป่า อุปสรรคทุกประการ ทั้งการงานการเรียน โดนกลั่นแกล้ง ปีชงควรมีไว้บูชา อันดับที่สี่ อันดับที่สี่ ดอกบัวเพชรนาคา ถือเป็นมงคลสูงสุดที่พญานาคนิมิตขึ้น เพื่อบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครมีไว้บูชา จะประสบแต่ความรุ่งเรือง ร่ำรวย ค้าขายดี และเปิดดวงตารู้แจ้งในธรรม และอันดับที่ห้า อันดับที่ห้าแนะนำพระสังเพชรนาคาใครมีไว้บูชาเป็นมงคลสูงเพราะเป็นอาวุธของเหล่าเทพทั้งพระนารายณ์พระพิฆเนศพระอิศวรเป็นต้น จะนำความโชคดีในทุกๆด้านมาสู่ผู้บูชา การันตีทุกความขลัง
ปู่กับเจ้าย่าถึงบ้านปุ๊บแล้วมีพี่พี่สะใภ้กับพี่ชายแฟนเขารับไว้ให้
ค่ะ
แล้วก็วางไว้หน้าบ้านพอดีพี่สาวมาจากต่างประเทศพาเขาไปห้างกลับมา
เออ
แดดเปรี้ยงเลยวันนั้นน่ะ
เออ
แล้วทีนี้พอจะเข้าบ้านก็เลยอธิษฐานบอกเจ้าปู่กับเจ้าย่าเสด็จมาแล้ว
การันตีทุกความเชื่อ
อาจจะบอกว่ารักซ้อนก็ได้เก่าไม่เคลียร์ใหม่มีมา
กับเธอคนนี้
เป็นงานประจำทำงานที่กินเงินเดือนแต่อย่างที่บอกคือมันขึ้นเป็นสีขาวเนี่ย ไม่ไม่รู้สินะแต่ว่าเขาจะต้องงานเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสร้างสรรค์และงานการกุศลมันเกี่ยวกับตรงนี้
เท่าที่ฟังมาทั้งหมดห้าคนถามคุณและกันคุณจอใครฟัง ฟังแล้วฟังขึ้นที่สุดฟังแล้วเข้าหูที่สุด
กินเงินเดือน
อ่าอาจารย์รัตนมณี
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง โดยอาจารย์รัตนมณีศรัทธามีบารมีเกิดปาฏิหาริย์แห่งมนตราเพชรนาคาจะส่งผลถึงตัวคุณสาธุอนุโมทามิ